ก็เริ่มตัดทุเรียนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเนื้อจะเป็นประมาณไหนนะครับ อันนี้ลูกเล็กนะครับ ซึ่งปกติลูกเล็กก็คุณภาพเนื้อเขาอาจจะด้อยกว่าลูกใหญ่นะครับ ทีนี้เรามาดูลูกเล็กกันว่าจะแก่แค่ไหนนะครับ นี่เห็นไหม นี่คือเนื้อหนึ่งนะครับ ภาษาทุเรียนนะฮะเนื้อหนึ่งคือแก่จัดมากนะครับบ่มสุกแน่นอนนะครับ
สวยมากเลยโหเหลืองแล้วอะ
ใช่ครับ อันนี้ก็ไม่เกิน4
สวยมากเลย
วันน่าจะสุกเรียบร้อยนะครับ
ส่งถึงพอดีอะเนาะ
โอเคครับ
โอเค ไปกินข้าวก็
ไม่แต่ว่า
อะไรอ่ะ
ไม่เดี๋ยวพอกินข้าวเสร็จแล้วน่าจะต้องขัดกล่องนั้นก่อนเลยของผีอะ
เออคัดออกก่อน
เพราะว่า
ไปด้วยไปด้วย
ลูกอย่ามาลูกอย่ามาไปบ้านไป เอากระติกน้ำโอเค สุดยอดอ่ะ